ครับสรรหาแต่แดกวันนี้เราจะมาทำ ต้มหัวปลานะครับ เป็นหัวปลาและก็ก้างปลาพุงปลาที่เหลือจากที่เราลาบนะครับ ครับแล้วนี่ก็เครื่องต้มปลาครับขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงครับ ต่อไปก็วิธีการทำครับ ครับตอนแรกตั้งน้ำใส่เกลือครับเดี๋ยวพอเดือดเราจะใส่เครื่องต้มยำลงไปครับ ครับพอน้ำเดือดเราใส่เครื่องต้มยำลงไปเลยครับ ครับพอเดือดเราก็จะใส่ พวกหัวปลาและ ก้างปลา คือก้างปลามันไม่ใช่ก้างที่แบบก้างนะครับมันเป็น เนื้อที่เรา เลาะแล้วก็ติด ก้างไว้หน่อย แต่ที่เหลือจากลาบนะครับ หลังจากนั้นก็รอเดือด เราจะปรุงรสครับ ถ้าพอเราจะเดือดหน่อยเราก็จะใส่มะขามไปเลยครับ เดี๋ยวเราสักหน่อยจะปรุงรสนะครับ ครับแล้วก็ชิมปรุงรสขาดเปรี้ยวขาดเค็มยังไงก็เติมเอาครับรสชาติปากใครปากมัน สุดท้ายก็ใส่ผักชีไปเรื่อยมาเลยครับ ครับก็เป็นเสร็จครับต้มปลาต้มหัวปลาง่ายๆตามสไตล์ไปสรรหาแต่แดกครับ ลองทำตามดูครับรับรองอร่อยชัวร์ ครับปรุงนอกหม้อนะครับขาดเค็มขาดเผ็ดยังไงก็เติมเอา ทำตามดูครับรับรองอร่อยชัวร์